ดูดิโอ้โหผมก็ชอบว่ามันหนา
ใช่
ดูดิไล่มาดูเดี๋ยวดูอีกทีนึงดูอีกทีนึงหนู
ครับ น้องหลบ
ไอ้หนูระวังแล้วลูกนะ
น้องหลบ
นี่นี่นี่
ลุงหน่อยลูก
นี่ดูหนาเห็นไหมเห็นรูมันไหมเนี่ยจะให้ดูรูนะ
อ่า
ให้เห็นรู
อืม หนา
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราอยู่ที่สวนไผ่ตอนนี้ของสวนหนองชะอมปราจีนนะครับวันนี้โชคดีแต่เช้าเลยโชคดีมีผู้อุปการะคุณอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกต่อไปก็เป็นเครือข่ายกันมาเยี่ยมชมมาเที่ยวแต่ว่าวันนี้เขามานี่เขาสนใจตัวนี้ตัวนี้คืออะไรนะเอาตรงนี้หันหน้าไปดูก่อนคนนี้เปิดหน่อยห่างๆกัน
ครับ
เปิดทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรทำไมมาสนใจไผ่ตัวนี้เอา
ผมชื่อเอ็มครับถ้าในเฟซก็ชื่อลุงเอ็ม
เอ็ม อ๋อลุงเอ็ม
มาจากเมืองกาญครับ
อ๋ออยู่เมืองกาญมาจากโน่นมาหานี่อยู่ประจินลุงอยู่ประจินนะ
ครับ
มากับใครมากับคนนี้ถ่ายคนนี้หน่อยนู่นลูกกล้อง
มากับลูกสาวน้องไอมองกล้องหน่อยลูก
นู่นคนนี้รีวิวเก่งอย่าตายนู่นเห็นกล้องตาหน่อยที่โอ้โห วันนี้คุยกันทั้งวัน
ครับ
ตาเนี่ยปวดหัวเลยคุยทั้งวัน <laughs> อ้าวทีนี้ยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยว่า
ก็
ทำไมมาสนใจไผ่พันธุ์นี้
พอดีผมหาไผ่ที่ว่าจะเอาไปใช้บันไดเอาไปใช้ขันชนกทาสีตามตึกงานก่อสร้างเพราะผมเองอ่ะเป็นคนขายไม้เสาเข็มยูคา
โอ้
ก็เลยอยากจะหาไผ่เนี่ยตอนนี้สร้างไผ่เนี่ย ผมซื้ออยู่กับ พ่อค้า ก็แต่เอาไปปลูกเองอ่ะมันไม่ถูกใจครับ
ไม่ถูกใจยังไงมันไม่ใหญ่หรือมันยัง
คือลำมันไม่ใหญ่มันไม่ใหญ่
ไงเดี๋ยวถ้าเกิดไม่นั่นก็ตัด
มันไม่ใหญ่เราก็เลยอยากจะหาไอ้ตัวที่ว่า
แล้วนี่ได้หมดเลยนะ นี่
มันใหญ่แล้วลำมันหนา
แล้วนี้ได้ด้วย เผื่อนั่น
ก็เลยมาเจอตัวเนี้ยลุงกรมรีวิวให้ดูก็เลยคิดว่ามันน่าจะดีก็เลยมาดูตัวจริงที่ปราจีนเลย ลุงโกครับ
วิ่งมาเลย โอ้แจ๋วเลยนี่คือของจริงต้องมาดูเองเดี๋ยวสรุปแล้วเอาเง่าเนาะ
ครับเอาเงาครับ
ให้ดูหน้าตาก่อนว่าเง่าเวลาขุดแล้วเป็นยังไงดูถ่ายให้ดู
นี่ เงาเป็นงี้
แล้วก็ดูความหนา
ความหนา
นี่
หนานี่ชอบ
อธิบายหน่อยทำไมคุณถึง คือเวลาคุณซื้อหรือคุณใช้งานเนี่ยคุณไปขายเนี่ยมันมีความจำเป็นยังไงเรื่องหนาเรื่องบางเรื่องอะไรยังไงอธิบายหน่อยสิ
ก็ถ้าว่ามันหนานะมันหนากว่าไผ่สร้างไผ่เนี่ยมันจะต้อง <laughs> มันถ้างานของผมเนี่ยคือขันชนกนั่งร้าน
โอ
มันจะไม่แตก
้ ไม่แตก
ถ้าเป็นพวกไผ่สร้างไผ่นะขันแรงก็จะแตก
โอ
ครับ
้แล้วก็ความโตล่ะเวลาคุณจะใช้งานแล้วต้องโตเท่าไหร่
ต้องโตประมาณ3 นิ้วถึงก็จะสวยแข็งแรง
3 นิ้วคือประมาณไหนนี่ชาวบ้านเรานี่เดี๋ยวก่อนนะนาย
เนี่ย 2.8 ถึง 3
โอ้เก่งกว่าเราอีกเว้ย
ครับ
<laughs> เราไม่ค่อยรู้เรากล่าวว่าประมาณ
แต่ว่าสร้างไผ่อะมันได้แค่2 นิ้ว
มันเล็กมันจะเล็กกว่า
2 นิ้วถึง2 นิ้วครึ่งเต็มที่เลย 2.8
2.8 นะ
เนี่ยเท่านี้แหละตั้งไทยนะใหญ่สุดเท่านี้ครับ
อันนี้มาจากเมล็ดแล้วนะตัวนี้ผมเรียกว่าเลี้ยงนานาพันธุ์เบอร์1มาเก็บที่เนี่ยน่าจะปีที่4ที่5อะไรประมาณนี้แหละมันตายอยู่แล้วเราก็เป็นส่วนผสมของมันผสมกันระหว่างไผ่มันหมูกับไผ่เลี้ยงแล้วมันตายอยู่ตรงนั้นล่ะ5 เม็ด
ครับ
แล้วเราก็เลี้ยงเอาไปปลูกแม่ต้นมันเนี่ยอยู่ที่กระบิน อันนี้ย้ายมาปลูกใหม่นี่เม็ดที่1 มีอีก4
ครับ
เม็ดนะ มีอีก4 เม็ดแต่เรามองว่าไอ้นี่สวยกว่า
อืมครับ
ก็เลยมาขยายแต่ตัวเนี้ยสวยกว่าใครเขานะเนี่ยเดี๋ยวดูลำตัวอันนี้ก็ผมเห็นแล้วนี่นะน้องมาใกล้ๆอีกหน่อยก็ได้ <laughs> มาใกล้ๆวันนี้มือถ่ายกล้องก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนี่อันนี้มาถ่ายเองโดยเฉพาะเลย คือ มันยังไงรู้ไหมเนี่ยมันไม่ใช่ไผ่เลี้ยงหรอกดูแล้วยังไงก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
มันไม่ใช่แต่มันเป็นลูกผสมไง
ครับ
ทางนี้จะเอา10 เง่านะดูวิธีการของเขานะ นี่มืออาชีพเลย โอ้โหดีนี่อ๋อมันเอาไปใช้แล้วคือความตรงเวลาไม้ทั้งไผ่นี่ยาวเท่าไหร่เวลาเราขาย
ก็ เต็มที่อ่ะลูกค้าเขาเอาแค่6 เมตรแล้วขนส่งได้ง่ายในกรุงเทพ
6 เมตรนะ
ครับแต่ว่า แล้วแต่ถ้าเราตัด7 เมตรก็ได้8 เมตรก็ได้
แล้วก็เผื่อไว้
ครับเผื่อไว้
กระซิบหน่อยได้ไหมผมไม่ใช่อะไรอยากจะรู้เหมือนกันว่าในกรุงเทพเวลาค้าขายจริงๆเนี่ย เอาแล้วคนนี้จะกลับบ้านแล้วร้องไห้แล้วเมื่อกี้ก็ร้องไห้เขาท่วมไปแล้วรอบนึงนะลุงก็ให้เขาท่วมไปแล้วตาให้เขาท่วมไปแล้วแต่ถ้าขายอยู่กรุงเทพเนี่ยลำโดยประมาณเรามีหลายไซส์ไหมทั้งไผ่เนี่ย
แป๊บหนึ่งนึกแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว ไซส์เดียวเลยครับคือใหญ่เล็กเท่ากันหมดเลยยาวประมาณ7 ถึง 8 เมตรเนี่ยขายอยู่หน้าร้านนะลำละ70 บาท
หน้าร้าน70 บาท
ครับ
คือเราก็รับซื้อมา
ครับรับมาจาก
ส่วนใหญ่แหล่งที่มาส่งให้เราแหล่งไหน
ก็ อำนาจเจริญกับ ชัยภูมิครับ
อ๋อทำไมไม่เอาประจินหรือว่าประจินมันแพงหรือของมันไม่มีแล้วแต่ขา
ก็แล้วแต่ขาครับ
ก็พูดง่ายๆมาเลยขาใครขามันพูดง่ายเนาะเราจะไปลงตัวที่ใคร
ตอนนี้ ครับใช่ใช่ ครับ
ที่มันพอโอ้โหนี่เห็นไหมเดี๋ยวให้เขาตัดก่อน
ให้เขาตัด
มันจะดูดิโอ้โหผมก็ชอบว่ามันหนา
ใช่
ดูดิเดี๋ยวไล่มาดูเดี๋ยวดูอีกทีนึงดูอีกทีนึงหนู
ครับ น้องหลบ
ไอ้หนูระวังแล้วลูกนะ
น้องหลบ
นี่นี่นี่
ลุงหน่อยหลบ
นี่ดูหนาเห็นไหมเห็นรูมันไหมเนี่ยจะให้ดูรูนะ
อ่า
ให้เห็นรู
อืม หนา
นี่
ทำดำจอบก็ได้เนี่ย
นี่ โอ้โหนี่
ทำ
โอ้โห ดู นี่วิธีการ ผมกอแม่มันอะระวัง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 เอาไปเลย
โอ้ตัดลำนี้ด้วยโอ้โห วันนี้ ดีเลย ยิ่งอยากดูเลยลำใหญ่ๆเนี่ย
ลำใหญ่ๆมันก็จะบางกว่าลำแต่ถ้ามันอ่อนนะมันยังไม่ค่อยเต็มที่แต่ว่าน่าจะรอดนะแต่ไม่รอดก็
ครับ
นี
เนี่ย่ ลำหนึ่งก็ตัดประมาณ
อ๋อประมาณ
นี้แหละ
ลองดูที่ลองดู
คือเราไม่ลิดนะ
ฮะ
เวลาเราตัดเราไม่ลิดคือ
อ๋อไม่ลิดนะ
ไอ้ที่ว่ามันขึ้นมาแล้วมันไม่มีแขนงใช่ไหมไอ้แขนงเราถ้ามันมีแขนงเราตัดออกเลย เนี่ยสมมุติเนี่ยมันแขนงถึงนี่เราตัดนี่เลยครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็โอเคนะก็ปลายก็บางก็ธรรมดาพอๆกันไหม
พอกัน
พอกันนะแต่เวลามันตรงแล้วมันใหญ่
อันนี้ลำมันใหญ่
ลมมันใหญ่มันจะง่ายสำหรับคนที่เขาเอาไปทำพวก
ใช่
โอเคนี่ไอ้นายถ้าเกิดน้ำไม่พอนี่ก็กอนึงนี่ก็กองนะ นี่ก็กอนึงนี่ตรงตอนทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดไม่พอเราเหลือเชื้อไว้มั่ง
ค่ะลูก ตามงาน
แต่ว่าดูกระบินแล้วมันเยอะหรอก วิธีการเขาขุด วิธีการเขาขุดเนาะ โอ้ปีหนึ่ง ขายเฉพาะช่างไผ่นี่มีตัวเลขไหมใครทำบัญชีทางนี้ทำบัญชีไหมขายสัก 30,000 ลำต่อปีถึงไหม
โอ้โหไม่ถึงครับ
เหรอ
มันคือ เวลามันเป็นอย่างนี้นะลุงกรมที่ผมจะปลูกเองอะไรเองเนี่ย คือเวลาเราได้งานเนี่ยไม่มีไม้
โอ้นี่คือปัญหาเลยไม้ไม่มี
ปัญหาใช่ไม้ไม่มีครับ
แล้วเรื่องราคาเขาเกี่ยงไหมเราขายอยู่สมมติเราขายปีก70เนี่ยบางคนบอกจะเอา50อะไรหรือมีเหมือนกัน
มีครับต่อ
ต่อก็มีบ้าง
ลูก ใช่ต่อ60 65อย่างเงี้ยแต่ถ้าจำนวนเยอะก็ลดได้ครับ
อ๋อถ้าเราเยอะๆ เราก็ปล่อย ก็เหมือนกันเราค้าขายก็แบบเดียวกัน
ครับ ครับ
ถ้าจำนวนมากๆก็ไม่ค่อยซีเรียส
ครับ
ถ้าเอาสักไม่กี่ลำเราก็ขายราคาตามที่เราตั้ง
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ เอาเลยคนนี้จะกลับบ้านแล้วหิวข้าวแล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
นี่กำลังอันนี้ก็อีกกอหนึ่งนะแต่ว่ามันเป็นตัวเดียวกัน เราปลูกไว้
ลองลบเด้อ คนท่ายด้วย
ห้าลำ นี่แหละ ห้าแม่มัน
ครับ
อ๋อเดี๋ยวก็ได้ดูด้วยว่ามันหนามันบางยังไง ดู
ไหนขอดูหน่อยครับ
ก็ใช้ได้ ไม่ถึงขนาดว่าบาง
อืม
ลองดูนั่นแหละ
อืม
โอ้แล้วก็สร้างไผ่นี่แต่ว่าแหล่งนั้นปีหนึ่งกับเทียบกับยูคามันน่าจะดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหม
ดีกว่าครับยูคาดีกว่า
สมมติว่า100 ต้นที่เราขายไปเรา100 ต้น100 ลำที่ขายไปเป็นยูคาถ้าเท่าไหร่80 90อย่างนี้ไหม
95เลย
อ๋อแสดงว่าไผ่เล็กน้อย
9 97 98เลย
แสดงว่าไผ่นี่เล็กน้อยพูดง่าย
ใช่ครับมันแค่ติดร้านนะครับ
ไผ่แซมแซมจิบแซมแจมไว้หน่อยนึง
แจมไว้ ตอนนี้เราจะที่มาดูเนี่ยอยากจะยั่งยืนอนาคต
อ๋อ
อยากก็ไม่ต้อง ไปพึ่งใครไม่ต้องอะไรเนี่ยต้องแบบ
ใช่แล้วมีที่ด้วย
ครับ
มีที่เมื่อกี้สัมภาษณ์แล้ว40 ไร่เหรอ ฮะ
30 <laughs> ไร่ครับ
30 ไร่แหมเราก็บวกเพิ่มให้อีกไร่อีตรงใส่ของใครก็ไม่รู้ไอ้10
<laughs>
ไร่แล้วนะ ที่ของเมียหรือว่าของทางนี้
จะทำกินด้วยกันครับ
แล้วเมียก็เป็นคนเมืองกาญเหมือนกัน
ผม ครับ
อ๋อใกล้ๆกันไหม
ก็ใกล้ๆกันนะครับ
อ๋อ M
ครับ
แล้ว FM นี่คืออะไรคือมัน
ร้านชื่อร้านครับชื่อร้านไม้แบบ
อ๋อ แล้ว
ไม้ขายไม้แบบไม้ยูคาไม้เสาเข็ม ไม้แบบก่อสร้าง
FM ไปดูดิ8ละเอาโน้นก็ได้เอา
เอานั่นนะสองหน่อเพราะว่า ดูก็เข้าท่าดีนะ
เขา
ติดไว้เพื่อ
ระวังนะระวังนะ
อนาคต
ระวังอย่าเข้าใกล้ๆมันเป็นคล้ายๆไผ่ตุงเนี่ยผมก็ว่า ยังไม่รู้แต่มาจากเม็ดเนี่ยผมถึงได้มาปลูกไว้อย่างนี้ไงมาจากเม็ดมาคัด ก็ยังไม่รู้มันจะชื่ออะไรยังไงแต่ว่าเขาแบบ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
มันเป็นมาจากพม่า บางคนเขาก็เรียกว่าไผ่ยักษ์ แต่ว่าไอ้คำว่าพม่าเนี่ยโอ้โหคุณเอ้ย
เยอะ
เดี๋ยวนี้เขาขุดกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกว่าจะได้นี่นะคนขายเง่าเนี่ยโอ้โห
ครับ
ลุงเองนี่บางทีวันหนึ่ง10 เง่านี่ก็นอนแล้ว แล้วมันปวดหมดเลยนะเนี่ย
ครับใช่ <laughs> ผมก็ยังบอกว่า
โอ้โหต้องลงขัด นี่พวกนี้มันสู้ไม่งั้นมันก็ไม่ได้กินเรามันแทนแรงเราอะมันโอ้โหมันไม่ธรรมดานะ
<laughs> ผมยังว่าลุงขุดไหวเหรอ
มันไม่ธรรม อันนี้หนาแน่นอนคุณ
ใช่
เนี่ยหนาแน่แน่
อ๋อค่ะ
หนาบึกเลย
ค่ะค่ะ
สองอันนายมาอีกอันหนึ่ง
จะไม่พูดเสียงดังที่ลูก แม่ถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยวไม่สุภาพนะ
นี่ อันนี้ หนาบึกเลย เดี๋ยวจะได้ชำไว้ให้
สวยเลยนะลุง สวยเลยครับ
อันนี้เดี๋ยวเราเตรียมแยกไปต่างหากเราของเราอันนี้โอเคอันนี้ขั้นตอนวันนี้ขุดตามออเดอร์เลยของคุณ
ครับ
M
ครับผม
FM
ครับผม
นะ FM น้องอะไรนี่
น้องไอครับ
น้องไอนะโอ้โหคนนี้ฟังวันนี้ตอบคำถามกันไม่หยุดเลยนะอยู่ขายของที่แถวไหนนะ
อำเภอไทรน้อยนนทบุรีครับ
ไซน้อยนนทบุรีถ้าเกิดใครไปแถวนั้นชื่อร้าน
ขายกัน FM ไม้แบบ
FM ไหมแบบบอกเบอร์โทรหน่อยเผื่อใครเขาต้องการลำไม้ไผ่อะไรอยู่แถบนั้นอ่ะ
088-963-4963
อันนี้มากับเจ้านายวันนี้เป็นคนถือกล้องเนาะเลยไม่เห็นภาพเนาะก็ขอขอบคุณนะครับขอบพระคุณลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับผม